นี่ก็มาอัปเดตอาการเท้าของมาม่านะคะ ที่โดน ที่โดนแก้วนะคะ ตอนนี้ก็ยุบแล้วค่ะ ยุบมากเลย ไม่บวมแล้ว โอ้โห
Mommy May Yummy
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สบายดีไหมเนาะทุกคน วันนี้นะคะหมีก็จะมาทำเมนู ล้างตู้เย็นค่ะ ล้างจริงๆเลยนะคะ หมีจะมาทำอ่อมเศษเนื้อค่ะ ก็คือเวลาที่หมีซื้อเนื้อมานะคะ ก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีพวกเอ็นพวกมันพวกอะไรแบบเนี้ย เด็ดดีนะคะ เขาไม่ทานนะคะ เขาเขาก็จะบอกให้หม่ามีทิ้ง แต่ว่าหม่ามีไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่ามันก็กินได้เอาไปอ่อมเอามาตุ๋นเนาะ ยิ่งตุ๋นไปเปื่อยก็ยิ่งอร่อยนะคะ ล้างตู้เย็นจริงๆเลย ผักหม่ามีก็มีนะคะ ผักชีลาวแล้วก็ผักต่างๆนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็คือมันไม่ได้เน่านะคะ มันมันเหลืองเฉยๆแล้วมันก็ดำเพราะว่าเราใส่ในตู้เย็นอ่ะเนาะ ถ้าเน่าก็ จะทิ้งนะคะ เพราะว่าแต่ว่ามันไม่ได้เน่าค่ะ มันเหลืองเฉยๆ ก็ก็กินได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ส่วนผสมของหม่ามีนะคะ ก็มี ตะไคร้ ทุบบุบค่ะ แล้วก็พริกแห้งหอมกระเทียมแค่นี้เองค่ะ แล้วหม่ามีก็จะ อ่อมตุ๋นจากหม้อนี้ หม้ออเนกประสงค์ หม้อนี้เลยค่ะ ตุ๋นเปื่อยๆนะคะ เนาะไปทำกันเลย เดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตตำ ตำพริก กระเทียมหัวหอมก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็จะตำพอหยาบๆนะคะ โอ้ยแสบตา ตำหัวหอม ตำพอหยาบๆค่ะ ไม่ไม่ไม่ละเอียดนะคะ ตะไคร้แบบนี้ก็จะทุบบุบๆ โอ้ยมือหนึ่งจับกล้องเลยแสบตา นี้เลยค่ะ น้ำมันก็จะใส่นิดเดียวพอนะคะ พอคลุกคลิกค่ะ วันนี้ทำกินเองนะคะ หม้อนี้คนเดียวนะคะ เพราะว่า คงไม่มีใครกินกับมาม่า น้ำคลุกคลิกเลย เดี๋ยวขอล้างคลุก โอเคค่ะ มามีว่าทุกอย่างของมามีโอเคแล้วนะคะ มามีก็จะใส่ เนื้อ ของมามีจะ เขาไว้สัก สี่สิบห้านาทีก็พอค่ะ พอเปื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขามีเอ็น มันก็จะตุ๋นเขาไว้สักสี่สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ มามีว่าตอนนี้อ่อมเนื้อของมามีก็ น่าจะเปื่อยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผักของมามีลงไปเลย ไม่มีใครถือกล้องให้นะคะ ถือเอง อืม อืม เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แกงอ่อมของมามีก็เสร็จแล้วนะคะ อ่อมเนื้อ อ่อมเศษเนื้อ ว้า ชื่นใจค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาม่าต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง Mommy May Yummy มามีต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย ค่ะเพื่อนๆมา กินข้าวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูหมูปิ้งนะคะ ที่ที่หมักไว้เมื่อวันก่อนเนี่ย มันย่ำมาย่างนะคะ
เรียบร้อยนะคะ
มันเข้าเนื้อแล้วมันอร่อยมากเลยอะค่ะ มันมัน perfect มากกว่า กว่าคราวที่แล้วอีก ก็อร่อย แล้วก็ ผักที่เหลือ
ไปทีละแผ่นทีละแผ่นแบบนี้เลยนะคะ
อืม
ไฟอ่อนๆนะคะ สุกแล้ว
มาค่ะ
ครับ
กินข้าวกับมา นะ ออกมามีก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียว กินไหมคะลูก นี่มา มา
I only got one more question.
โอเค มากินก่อนก็ได้ไปล้างมือ
Wait, I almost done.
ทำไปเรื่อยๆจะหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า
อืม
แล้วเราก็ทาวิปครีมนะคะ ทีละแผ่นทีละแผ่นไปเรื่อยๆค่ะ
อร่อยมากค่ะ
เอาด้านสวยข้างบน
ครั้งแรกนะคะ ที่ผมจะทำอ่อมเนื้อเนี่ย
เลยนะคะ
ใกล้หายนะคะ ใกล้เดี๋ยวอีกกี่วันก็ไปตัดใหม่แล้วล่ะค่ะ
มาแล้ว
อืม เนี่ย
อืม มา enjoy กับแม่
มันก็ไม่หรอก
สวัสดีค่ะก่อน
แบบนี้
อันนี้กินได้นะลูกอันนี้เขาไม่เผ็ด
Are you sure about that?
Yes. ผักก็มีแต่ผักเหลืองๆนะคะแช่ตู้เย็นไว้เนาะ
Nah, tomorrow can come fetch me.
กินไม่หมดก็มาอ่อม
Are you sure about that?
Yes. ผักก็มีแต่ผักเหลืองๆนะคะแช่ตู้เย็นไว้เนาะ
Nah, tomorrow can come fetch me.
กินไม่หมดก็มาอ่อม ไป
Please.
อืม
Okay. Like a beat drop. <gasps>
หมูปิ้งนี่ยิ่งหมักไว้ยิ่งอร่อยนะคะเนี่ยหมูปิ้งไอ้ มะพร้าวกล่องมันมีไม่ใช่มะพร้าวสด <laughs> อ่า
I want the pork.
นี่ไม่ใช่ pork อันนี้ beef
Oh,
อืม
I cannot take.
อืม what pork
Yeah.
Which one? Yes.
Which one?
อืมให้ drop นะ อ่ะอ่ะอ่ะ up นะ
Hmm.
เอามาเอามา ปั้นแบบนี้ค่ะ ปั้น
Mm.
ชาวไอซ์ใส่ปะ มาถึงด้วย
I
มันมีเพิ่งเคยทำอ่อมครั้งแรก
my
ปกติพ่อมันมีจะทำให้กินนะคะพ่อมันมีเป็นคนทำอาหารอีสานอร่อยค่ะเพราะว่าพ่อมันมีเป็นคนอีสาน <laughs> อาหารอีสานนะคะ ตอนพ่อมันมียังมีชีวิตอยู่เนาะ มันไม่เห็นเขาทำนะเขาทำปุ๊บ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  มีตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้มีหอมก็ใส่หอมมีกระเทียมก็ใส่กระเทียมใส่ปลาร้าน้ำปลาแค่นี้ ผงชูรส ทำไมแค่นั้นก็อร่อยอร่อยแล้วคะ
Mama,
<laughs> อืมเราก้อนใหญ่มาเลย
Don't have. It's all stuck together. Okay, I go see.
งั้นมาแม่ไปเอาอะไรนู้นแหละงั้นไปเอา cup water มามามา อยู่บ้านนอกเราเมื่อสมัยแต่ก่อนนะคะ เวลาพ่อมามีทำกับข้าวนะไม่เห็นเขาจะต้องใส่อะไรเยอะแยะ ก็อร่อยมาก มีอะไรก็ใส่อันนั้น ไม่มีก็ไม่ใส่
Mom, Milo's today.
ฮะ
Milo's today. อันนี้
อืมอืม
โอ้ย
<laughs>
Where's my fork? Oh, I want that.
กินหมูนี่ก็อร่อยนะ หอมนี้กินได้แม่ทำไม่เผ็ด อืม
You pure falling.
แต่เต็กเฟิร์สอะเจ็คเฟิร์สแล้วก็มา
I want stick. Uh, it's called sticky rice. Yay!
อืมนั่นแหละ อร่อยไหมอร่อยเนาะ อร่อยกว่า ครั้งแรกที่ ย่าง ครั้งนี้มันเข้าไปในเนื้อในมากเลยค่ะ พวก พวกซอส พวกน้ำตาลปี๊บที่เราหมักเนาะ อืม อืมมา
กินด้วย
อืมได้
What's so small part?
อืมหยิบออกลูก อืม อ่ะ โอเคเก็บเก็บ
Is this me? Mm.
ลุกเล็กลุกเล็ก โอเคค่ะ มันก็ พอแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mommy May Yummy ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บาย